อ่าเสร็จแล้วหันมาทางนี้ด้วยอ่ะ <laughs> ไปเลยป่ะ
ที่ภาษาซื้อแค่นี้ก็ประเทศก็
โอเคโอเค เอา เอ็กซ์ แอล เลย เอ็กซ์ แอล
ชาติไม่ใช่ของพวกเขาชาติเป็นของคนไทย
นี่เนี่ยแต่เขาเขียนนี่เขาเขียน
ไปจากท่าน้ำ